สวัสดีครับร้านปัญญาเทคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถเทคเตอร์รุ่นในตำนานนะครับตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับรุ่นนี้หาสภาพสวยๆก็ค่อนข้างยากแล้วกับคูต้าเอลสามสี่ศูนย์แปดนั่นเองนะครับผมก่อนอืึ่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่มเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับวันนี้เรา มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับเป็นคูปตะ L3408 นะครับคันนี้รถตุเบียปี51นะครับเครื่องยนต์34แรงม้านะครับ34แรงม้านะครับระบบเกียร์8เกียร์ด้านหน้า4เกียร์ถอยนะครับผมในรถในตำนานนะครับปี P 51บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้นะครับสำหรับ L34 แต่คันนี้ถือว่าระบบสมบูรณ์นะครับ คันนี้นะครับเดิมไม่ได้ติดตั้งชุดใบมีดดานหน้ามานะครับทางร้านก็ติดตั้งใบมีดดานหน้าให้ใหม่นะครับนี่เลยจากค่ายนาซาอีกเหมือนเคยนะครับใบมีดคันล่างนะครับใหม่ของนาซาเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับเช็คระบบคันหน้านะครับรถแท็กเตอร์ต้องย้ำอีกอย่างหนึ่งคือรถแท็กเตอร์มือ2ขับเคลื่อน4ีล้อนะครับพวกนี้นะครับหัวใจสําคัญนอกจากเครื่องยนต์และเกียร์แล้วก็คือชุดเผาขับหน้านะครับ ชุดคันหน้านะครับถ้าลื้อเช็คได้จะดีมากเลยนะครับแต่อันนี้ทางร้านลื้อเช็คให้เรียบร้อยนะครับดูในเรื่องของระบบลูกเปิร์ระบบซินเรียบร้อยนะครับตรงไหนหลวมเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ารถขับเคลื่อน4ล้อถ้ากับชุดโฟวินนะครับมีปัญหาทํางานไม่ได้แน่นอนครับกลับบ้านอย่างเดียวนะครับอ่าคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่นะครับเบรมิดานหน้านะครับนาซาแล้วก็ด้านหลังเป็นผันพวนตาช้างนะครับ ามาดูด้านท้ายนะครับนี่ตัดต่อลูกหม,มากแข็นลากให้ใหม่นะครับสี่ตัวเลยนะครับนี่ลูกหม,มากข็นลากเช็คจุดั่วซึมนะครับเปลี่ยนสิลล้ออะไรเรียบร้อยคันนี้ใบมีด้านหน้าใหม่หรือจะเปลี่ยนจากผ่านพวนนะครับก็เป็นโรตารี่ก็ได้นะครับใครที่ต้องการเอาไปใช้ในงานปั่นนานเนาะก็เปลี่ยนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับใบมีดผ่านพวนหรือใบมีดโรตารี่ก็ได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ 2 2 5 0 0บาทราคาจะสูงนิดนึงนะครับแต่ผมบอกเลยรถรุ่นนี้หายากนะครับหาสภาพโอเคโอเคแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับแล้วเป็นรถเช็คปรับสภาพให้อย่างนี้นะครับเนี่ยเก็บสีฝากระโปรงใหม่หมดนะครับอามาฟังเสียงเครื่องยนต์อันนี้จะเป็นท่อดังๆหน่อยนะครับลูกค้าไปมิดหน้านะครับขึ้นสมูทนะครับ ไม่ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับรอบสี่ที่หนึ่งพันรอบนะบไม่ต้องเร่งนะถ้าเร่งมันจะขึ้นไวอว่่นี้ระบบขางหลังยกขวาใหเช็คโอลิงไปอัพเรียบร้อยนะครับอันนี้เข้าเกียร์สโลสี่นะครับลูก้า ที่ต้องการหานะครับคูบตตา L สามสี่ศูนย์แปดนะครับสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผันควนหรือใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ก็ได้นะครับแต่อุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นนะครับแต่ใบมีดด้านหน้าใหม่เราให้แน่นอนสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทราคา่อรองได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับต้องการ L สามสี่ศูนย์แปดหรือจะใช้อุปกรณ์ตัดต่อพวเป็นพวกตัดหญ้าเข้าสวนก็ได้นะครับขับง่ายนะครับรุ่นนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถจอดอยู่ที่ปัญญาเทคเตอร์สาขา2นะครับบ้านท่าค้อตมบวงบัวนะครับโทร075223833095339988ครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ